ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินรั้วหินนะครับ ก็ที่ซอยชัยพฤกษ์2นะครับเส้นสนามกีฬาในร่มเมืองพัทยานะครับ ก็อยู่แยกหนองหินนะครับ ติดกับเส้นหลักหนองหินนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ วันนี้นะครับก็ ส่งงานนะครับ ก็จบงานนะครับ ก็วันที่ 20 เดือน 10 68 นะครับ ก็ขอขอบคุณทางเจ้าของ ที่นะครับ เฮียทศนะครับ ที่ให้ทีมงานช่างนุพัทยานะครับ มาทำรั้วกำแพงหินนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่เชื่อมั่นในฝีมือนะครับ มาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็เป็นงานรั้วหินนะครับ เสาหินนะครับ กำแพงรั้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเสานะครับ หน้าฟางที่หน้า 50x50 นะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ ครับด้านหน้าก็จะใส่เป็นรั้วเหล็กดัดนะครับ ทางเจ้าของครับ อยากให้ดูข้างหน้าดูโปร่งๆโล่งๆนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนูพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับ ในการทำกำแพงหินรั้วหินนะครับก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับ 100% นะครับ จากผลงานมากมายหลายร้อยชิ้นงานนะครับ ท่านใดที่ได้ติดตามชม ก็จะรู้นะครับว่าผลงานมากมายนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ งานก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ฝนฟ้านะครับ ตกทุกวันนะครับ ตัวนี้ก็เลยดูล่าช้านะครับ ไปบ้างนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ครับ ฝนตกแทบทุกวันจริงๆนะครับที่นี่นะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับ คนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็เป็นรั้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยาวประมาณ100 ฝ่าเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ติดกับหน้าถนนนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ